สวัสดีนะครับ ผมชื่อยูนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นคลิปแรกที่เราทำคอนเทนต์เล่าเรื่องนะฮะ อย่างแรกนะ ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าทำไมตัวละครผมมันจืดจางขนาดนี้ ผมก็อยากจะบอกว่าผมวาดรูปไม่เก่งฮะ ใช่ ผมวาดรูปไม่เป็น และผมก็ไม่ได้เก่งเล่าเรื่องนะ เพราะว่ามันเมา มันคนละเหล้าไหมเนี่ย แล้วก็อย่าไปสนใจนะว่าเสียงผมจะเป็นยังไง เพราะว่าผมง่วงมาก เนื่องจากไม่มีอะไรจะทำนะ ผมก็เลยจะลองเล่าเรื่องนะ เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกับจำลอง แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าที่คลิปผมลงไปทุกคลิปมันก็มีแต่พากย์เสียงนะ ซึ่งคนดูก็ดูเยอะมาก ใช่ เยอะจริงๆ เลย แล้วผมก็จะมาพูดถึงงานนะฮะ งานเฉยๆ ไม่ได้ ต้องงานค้าง ซึ่งช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์นะ เพราะว่าโควิด ใช่ อย่างนี้นึกภาพซะว่ามันเป็นโควิดนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจมากค่ะ ใช่ ขี้เกียจเหี้ยๆ เลย ขี้เกียจมาก และงานผมก็เยอะมาก ใช่ โดยเฉพาะงานค้างนะ แต่มันก็มักจะมีปัญหาอยู่หนึ่งตัวก็คือเกมนั่นเอง ใช่ เกม แล้วก็ถ้าจะให้ผมเลือกเกมกับงาน แล้วก็ผมก็ต้องเลือกเกมสิฮะ ใช่ ผมก็ต้องเลือกเกม แล้วผมก็คิดหาวิธีทำมาหลายวันนะ สุดท้ายผมก็ไม่ทำนะ แล้วก็กลับมารู้ตัวอีกทีก็คือเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็นั่นแหละฮะ ศูนย์ก็ต้องมาฮะ ใช่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปผมอยู่ก็ไปหาทำงานซะ อย่าปล่อยมันค้างซะ เหมือนผม พูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว ใช่ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ คอมเมนต์มาด้วย เออ จะอ่านทุกคอมเมนต์นะ ไปละ